ครับผมวันนี้ก็เอารถมาซ่อมนะ
เอารถมาซ่อมครับ บังเอิญว่าเจอบังเอิญว่าเจอธูปไอ้ไข่ในรถ ก็ขอให้เป็นแบบว่าขอให้เป็นโชคลาภ
โอเค
นะครับอยู่ในช่วงการฝึกด้วยครับขอให้ผ่านไปด้วยดีครับ
ครับผม
เออบอกบุญเออบอกอะไรนะเขาเรียกบอกอะไรนะบอก
กุมารไข่เจดี
อืมมันไข่เจดีย์
นะครับผมงวดนี้ขอให้โดนขอให้รวยทุกคนนะครับผม
กลับเอานะครับกลับเอานะครับ
ครับผมกลับเอากลับเลขหรือกลับไปซื้อ
กลับไปซื้อแล้วกลับไป
เลขอะไร
เอาด้วยครับออกนะ
<laughs> โอเคครับผมวันนี้
ลานะ ลานะ หกเหรอ อุ้ยเชี่ย
แปดมาครับงวดวันที่สิบหกนะฮะเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ลองจุดดูครับ รอดูครับผมเลขที่สามเลขอะไรนะฮะลองดู เลขหกว่ะหกหรือศูนย์เลขหกว่ะ
ไม่ศูนย์ก็เก้า
เลขหกหรือศูนย์
ตัวเดียวกัน ไม่ศูนย์ก็เก้า
ไม่ใช่แปดแน่ไม่ใช่ไม่ใช่เก้า
อ๋อ
น่าเป็นเลขหก
หกหกหกแปดสองหก โอ้โหทุ่มทุ่มเทมากเลยนะเนี่ย
แปดสองหกนะครับหรือหกสองแปดกลับอันครับผม
กลับไปซื้อแล้วกลับไปเอาด้วยครับ กลับไปซื้อแล้วกลับไปเอาด้วยครับ
<laughs>
กลับไปซื้อแล้วกลับไป เอาด้วยครับ